ความซุกซนของเจ้าตูบตัวน้อยตัวเดียวเลยทำเอาสภ.แม่สอด กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยว้าวุ่นเลยนะต้องรีบไปช่วยกันอย่างไวเลยเกิดอะไรขึ้นอ้าวไปดูกันหน่อยครับโฮ่งๆเลย
อันนี้แม่มันป่ะเนี่ย
ปกติเจอแต่แมว
ค่ะ
อันนี้หมา
โอ้
ไปยังไงอะลูกถ้าได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงอยู่สองเสียง เสียงไอ้ตัวเล็ก แล้วเสียงไอ้ตัวใหญ่ก็โห้งโห้ง
อืม
แม่มัน ถ้าแปลความได้แม่มันคงบอกว่าช่วยเร็วๆหน่อยช่วยเร็วๆหน่อยลูกติดอยู่เนี่ยคุณผู้ชมไปติดยังไงห้องเครื่องยนต์ของรถยนต์คันสีขาวคันนี้จอดอยู่หน้าบ้านในถนนอิสลามบำรุงตำบลอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากนะครับ
อืม ถามเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในบ้านค่ะก็ได้ยินเสียงลูกหมามันร้องดังผิดปกติเลยพอเดินออกไปดูอยู่ไหนเนาะโอ้ไปตามเสียงเลยเอ้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์ค่ะตอนนั้นเธอก็พยายามที่จะเอาลูกหมาออกมาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยแจ้งตำรวจสภ.แม่สอดค่ะประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การให้มาช่วยใช้แม่แรงนี่ยกรถขึ้นมาเลยจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมุดไปใต้ท้องรถตำรวจก็ช่วยอีกแรงเอาไฟฉายเนี่ยส่องให้เจอแล้วนี่ตัวจิ๋วๆแบบนี้ติดอยู่ในห้องเครื่องแล้วพอมันรู้นะว่ามีคนช่วยนะโอ้ยร้องดังเลย
อ่า เออ
อืม
คนก็พยายามจะอยากดูทะเบียนรถเหลือเกินเอ๊ะทำไมทะเบียนพี่มันจางจัง รุ่นนี้ถ้าทะเบียนจางไปขอเปลี่ยนทะเบียนได้ที่ขนส่งนะเอาจริงๆนะมันจะมีบางรุ่นที่มันมีปัญหาอยู่นะอย่าไปให้มันจางงี้เดี๋ยวตำรวจจับเขาปรับนะอันนี้มันมองไม่เห็นนะเราก็อยากเห็นเลขเหมือนกันนี่พอช่วยออกมาได้ก็ไปกันลูกเดี๋ยวไปหารถคันใหม่
อืม
อ๋อไม่ใช่นะเอออย่าซุกซนให้มันเยอะลูกโตไวๆหนูจะได้ตัวไม่ติดโอ้ยน่ารักน่าชังดูหางสิ
โอ๊ยเหรอนะ
ขดเป็นหมูเลย
อะ
เออเออ
ขวัญเอ๊ยขวัญมานะ วิ่งไปหาแม่อย่างไว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ